ขอทานคนนี้มีขาเดียว ไม่จริง กันจอมพลังเปิดโปงกลโกนกลางกรุง สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างซับซ้อนและละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเข้ามาของบางกลุ่มคน ที่อาจจะไม่ได้เข้ามาอย่างถูกต้องในบ้านเรา แล้วก็มีพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้สังคมเกิดความสงสัย และก็ตั้งคำถามกันเยอะเลยทีเดียวครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาว่าสรุปแล้วเรื่องราวเป็นยังไงกันแน่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ค่ะ
คือเรื่องนี้มันเริ่มมาจากที่ทางคุณกันจอมพลังเขามีความกังวล แล้วก็เห็นว่ามีบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในสังคมของเรา เขาก็เลยส่งทีมงานออกไปตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยตัวเองเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าทีมงานเขาทำงานกันอย่างละเอียดเลยล่ะครับ
อย่างที่เห็นในข่าวเลยใช่ไหมคะ ที่คุณกันจอมพลังเขาก็โพสต์อยู่บ่อยๆ ถึงเรื่องราวที่ทีมงานเขาไปเจอมา
ถูกต้องเลยครับ อย่างแรกเลยที่ทีมงานเข้าไปเจอมาเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนเห็นแล้วอาจจะรู้สึกสะเทือนใจ เพราะเป็นภาพที่น่าหดหู่ใจมากๆ คือมีคนคนหนึ่งนั่งขอทานอยู่ริมถนน ดูแล้วเหมือนกับว่าเขามีขาเพียงข้างเดียวทำให้การเคลื่อนไหวของเขาก็ดูยากลำบากมากๆนะครับ ใครเห็นก็คงรู้สึกสงสาร อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือตามความเมตตาของคนไทยเราเลยล่ะครับ
ใช่เลยค่ะภาพแบบนี้มันเป็นภาพที่คุ้นตาเราพอสมควรเลยนะคะ ใครเห็นก็คงรู้สึกแบบเดียวกันว่าอยากจะช่วย อยากจะหยิบยื่นให้เท่าที่ช่วยได้
นั่นแหละครับ แต่มันมีเบื้องหลังที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะ เพราะว่าคนที่ดูน่าสงสารคนนี้จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชายชาวกัมพูชาคนหนึ่งอายุประมาณ 50 ปี เขาแอบเข้ามาในประเทศไทยของเราโดยไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้อง แล้วก็สิ่งที่มันน่าตกใจก็คือ พอเจ้าหน้าที่ของบ้านเราเข้าไปดำเนินการเพื่อจะตรวจสอบหรือเข้าไปพูดคุยเนี่ยเขากลับหยิบขาเทียมที่วางอยู่ข้างๆตัวขึ้นมาสวม แล้วก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็เดินไปได้อย่างสบายๆเหมือนคนปกติทั่วไปเลยนะ
อ้าว อย่างงั้นเลยเหรอคะ แล้วที่นั่งขอทานอยู่ก่อนหน้านี้คืออะไรคะเนี่ย หมายความว่าไม่ใช่ขาเขาจริงๆเหรอคะ
นั่นแหละครับที่มันเป็นข้อสงสัยใหญ่เลย ซึ่งจากข้อมูลที่ได้มาคือมันเป็นการแสดงออกถึงความพิการ เพื่อที่จะหลอกให้ผู้คนเกิดความเมตตา แล้วก็หยิบยื่นเงินให้ ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาสามารถหาเงินได้มากถึงวันละประมาณ 4,000 บาทเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
วันละ 4,000 บาทนี่เยอะมากเลยนะคะเนี่ย แล้วอย่างงี้คนที่เห็นแล้วให้เงินไปเขาก็คงจะรู้สึกแย่มากๆเลยสิคะ
ใช่ครับ คุณกันจอมพลังเองก็แสดงความรู้สึกในประเด็นนี้อย่างชัดเจนเลยนะ เขามองว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นการเอาเปรียบความเมตตาของผู้คนในบ้านเรา แล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเราดูไม่ดีในสายตาชาวต่างชาติที่เขาอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง ว่าทำไมถึงปล่อยให้มีภาพแบบนี้เกิดขึ้น เขายังบอกเลยว่าคุณกัมพูชานี่เหลี่ยมจัดหรือว่าเจ้าเล่ห์มากๆเลยนะ ซึ่งก็คงเป็นความรู้สึกที่ทับถมมาจากการได้เจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆนั่นแหละครับ
ฟังแล้วก็เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้น เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคนใจดีโดยตรงเลยค่ะ
เรื่องนี้มันยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะว่ามันมีอีกกรณีหนึ่งที่ทางคุณกันจอมพลัง เขาได้ส่งทีมงานไปตรวจสอบ เมื่อประมาณช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขามีเป้าหมายที่จะตอบโต้คนที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายตามสถานที่สำคัญของเรา เขาก็เลยให้ทีมงานปลอมตัวเป็นนักท่องเที่ยว ออกไปตามหาคนที่ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายในบ้านเราครับ
คือจากที่คนเข้าไปเม้นต์ในเพจของคุณกันจอมพลังอะไรแบบนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งทีมงานของเขาก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งขอทานอยู่เหมือนกัน และแต่พอเธอเห็นว่ามีคนเดินเข้ามาใกล้ๆเนี่ย เธอก็รีบลุกขึ้น แล้วก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วเลยนะ แล้วก็หายตัวไปเลยครับ
อ้าววิ่งหนีเลยเหรอคะ ปกติคนขอทานเขาก็จะนั่งอยู่กับที่นี่คะ
นั่นแหละครับที่มันน่าสงสัย และทีมงานเขาก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าผู้หญิงคนนี้ไปแอบหลบอยู่ในห้องน้ำทีมงานกับเจ้าหน้าที่ก็เลยไปแอบดักรอ จนผู้หญิงคนนี้ชะล่าใจเดินออกมาจากห้องน้ำทีมงานก็เลยเข้าไปสอบถามว่าเธอเป็นคนสัญชาติอะไรมาจากไหน
แล้วเธอตอบว่าอะไรคะ
เธอก็ตอบเป็นภาษาไทยนะ แต่ว่ามีสำเนียงคล้ายคนกัมพูชา เธออ้างว่าเธอเป็นคนไทยมาจากจังหวัดสุรินทร์ ทีนี้ทางคุณกันจอมพลังเขาก็เลยลองทดสอบระบบดูว่าถ้าอยากจะเป็นคนไทยเนี่ยมันต้องเป็นยังไง เขาก็เลยให้ลองร้องเพลงลอยกระทงให้ฟังหน่อยนะ
เพลงลอยกระทงนี่คนไทยส่วนใหญ่ก็ร้องได้นะคะ
ใช่ครับ แต่เธอกลับร้องไม่ได้ เขาก็เลยคิดว่าอาจจะยากไปหน่อย ก็เลยลองให้ร้องเพลงชาติไทยดู ซึ่งเธอก็ยังร้องไม่ได้อีกทีหนึ่งทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจดูโทรศัพท์มือถือของเธอ แล้วก็โปะแบกเลยครับ เพราะว่าในโทรศัพท์มันเป็นภาษาของกัมพูชา
อุ๊ยหลักฐานคาตาเลยสิคะ
ถูกต้องเลยครับ พอถูกสอบถามอย่างจริงจัง เธอก็เลยยอมรับว่า เธอเป็นคนกัมพูชาที่แอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างไม่ถูกต้อง แล้วก็พยายามปลอมตัวเป็นคนไทยเพื่อที่จะตบตาพวกเราทุกคน
ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเธอพยายามมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ถูกต้องจริงๆ
ใช่ครับ คุณกันจอมพลังเขาก็เลยฝากไปถึงคนที่แอบเข้ามาแบบไม่ถูกต้องตามกฎระเบียบของบ้านเราเนี่ย ถ้าอยากจะมาอยู่ในบ้านเราแล้วก็อยากจะเป็นคนไทยขนาดนี้ ก็ไปฝึกร้องเพลงลอยกระทงกับเพลงชาติไทยให้ได้ก่อนนะ ถ้าเจอคราวหน้าแล้วร้องได้ก็จะพิจารณาเป็นพิเศษเลย เป็นการพูดแบบกึ่งประชดกึ่งตลกนะ แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่เกิดขึ้นเลยล่ะครับ
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะว่าคุณกันจอมพลังเขาก็คงอยากจะสะท้อนปัญหาเหล่านี้ออกมาให้คนได้รับรู้
ทีนี้มาอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นไล่เลี่ยกันเลยก็คือเมื่อประมาณวันที่ 14 กรกฎาคมเนี่ยคุณกันจอมพลังก็ได้โพสต์ข้อความว่าเจออีกรายแล้วคนนี้ก็โคตรเจ้าเล่ห์เลย คือเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนกัมพูชา 3 คนเขามาเม้นในเพจของคุณกันจอมพลังแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
คือมาเม้นด้วยถ้อยคำที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณกันจอมพลังเขาก็เลยตั้งเป้าเลยว่า งานนี้ขอจับคนกัมพูชาที่ทำอะไรไม่ถูกต้องในไทยให้ได้4คน และเขาก็ทำได้จริงๆนะครับ ทีมงานก็ออกตามหาทั้งคืนเลย แล้วก็ไปเจอผู้หญิงขอทานชาวกัมพูชาอีกคนนึงสภาพหน้าตาดูน่าสงสารมาก แล้วก็อยู่กับหลานด้วยนะ
โหฟังดูน่าเห็นใจอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่คุณกันจอมพลังย้ำเลยว่าภาพที่เห็นนั้นน่ะเป็นแค่ภาพที่เอาไว้หลอกคนไทยเท่านั้นเอง เพราะว่าเบื้องหลังแล้วเนี่ยผู้หญิงคนนี้แอบเข้ามาในประเทศไทยได้ประมาณ 20 วันแล้ว ซึ่งไม่เคยโดนจับเลยนะ แล้วก็สามารถหาเงินได้ถึงวันละ 2,000 บาทเลยนะ
20 วันไม่เคยโดนจับเลยเหรอคะ แล้วเบื้องหลังมันเป็นยังไงล่ะคะเนี่ย
นี่แหละครับที่มันช็อกเพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดำเนินการเพื่อจะตรวจสอบ ผู้หญิงกัมพูชาคนนี้กำลังนั่งปั่นสล็อตเล่นอยู่แบบชิลๆเลยนะ
ปั่นสล็อตเหรอคะ นี่คือคนที่ดูน่าสงสารแล้วก็มาขอทานอยู่ริมถนนนี่นะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณกันจอมพลังเขาถึงกับคำเลยนะว่าหน้าฉากน่าสงสารแต่หลังฉากเป็นนักเล่น แล้วคนที่ให้เงินไปเนี่ยพอเห็นภาพนี้แล้วก็คงกำหมัดแน่นเลยแหละ คือมันเป็นอะไรที่พลิกผันมากๆเลยใช่ไหมครับ
พลิกผันมากๆเลยค่ะ คือจากที่คิดว่าเป็นคนเปราะบางที่ต้องได้รับการช่วยเหลือกลายเป็นว่าเขาก็มีอีกมุมหนึ่งที่คาดไม่ถึงเลย
ใช่ครับ แล้วคุณกันจอมพลังเขาก็ยังฝากไปถึงคนกัมพูชาที่มาเม้นแบบไม่ดีในเพจของเขาด้วยนะ ว่าจำใส่หัวไว้เลยว่าที่เป็นแบบนี้เพราะว่าพวกคุณยิ่งเม้นไม่ดีพูดจาไม่เพราะไม่ให้เกียรติคนไทยเนี่ย คนที่อยู่ในประเทศไทยก็จะยิ่งโดนผลกระทบเยอะขึ้นตามจำนวนการเม้นไม่ดีของพวกคุณเลย เพราะว่าคนที่เม้นเนี่ยอาจจะไม่กระทบอะไรเพราะอยู่กัมพูชา แต่คนที่อยู่ไทยเนี่ยกระทบแน่นอน และเขาก็บอกว่าให้แหกตาดูไว้เลยว่าเขาไม่ได้เก่งแค่ในโซเชียลไม่ได้ปากดี แล้วพอไปหาแล้วหนีเหมือนที่บางคนเข้ามาเม้นก่อนหน้านี้คือเขาลงมือทำจริงจังเลยแหละครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าคุณกันจอมพลังเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะเพราะมันกระทบกับภาพรวมของสังคมเราจริงๆ
คือเรื่องราวเหล่านี้มันสะท้อนเห็นอะไรหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความไว้ใจในสังคม คือพอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย คนที่เขาอยากจะช่วยเหลือคนที่ลำบากจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะต้องคิดแล้วคิดอีกหรือไม่กล้าที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเลยก็ได้นะ
ใช่ค่ะทำให้คนใจดีต้องระมัดระวังมากขึ้นเลยนะคะ
แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศเรา อย่างที่ประจิตจอมพลังเขาพูดไว้เลยนะว่า ชาวต่างชาติที่เขาไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ย เห็นภาพคนมาขอทานแบบนี้ เขาอาจจะมองว่าทำไมประเทศไทยถึงปล่อยให้มีสภาพแบบนี้ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนในประเทศเราด้วยนะ
แล้วอย่างนี้ทางเจ้าหน้าที่หรือคนที่เกี่ยวข้องเขาต้องทำงานหนักขึ้นมากเลยสิคะในการที่จะแยกแยะว่าใครคือคนที่ลำบากจริงๆแล้วใครคือคนที่มาแอบแฝง
แน่นอนครับ เพราะว่าในสถานการณ์ที่คนพยายามปลอมแปลงตัวตน หรือว่าสร้างเรื่องราวให้ดูน่าสงสารแบบนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ยากขึ้นมากเลยนะ การตรวจสอบต้องละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้เวลามากขึ้น เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือว่าคนที่เขาเดือดร้อนจริง ๆ
แล้วคิดว่าปัญหานี้มันมีทางออกหรือวิธีการที่จะจัดการกับมันยังไงบ้างคะ
คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะไม่ใช่แค่การจับกุมอย่างเดียวเพราะว่าบางคนเขาก็อาจจะมีเหตุผลส่วนตัวในการตัดสินใจแบบนั้น ซึ่งเราก็ต้องมองด้วยความเห็นอกเห็นใจในส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพื่อให้ประเทศของเราเนี่ยมีระเบียบแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีการเอาเปรียบ หรือว่าสร้างความเสียหายต่อสังคมในวงกว้าง การที่คนอย่างคุณกันจอมพลังเขาออกมารณรงค์แล้วก็ลงมือทำแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการจุดประกายให้คนในสังคม หันมาสนใจแล้วก็ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้มากขึ้น เพื่อที่ทุกฝ่ายจะได้ช่วยกันหาทางออก หรืออย่างน้อยก็ระมัดระวังตัวมากขึ้นครับ
เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายฝ่ายจริงๆค่ะ
ใช่ครับท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็สอนให้เราเห็นว่าโลกนี้มันไม่ได้มีแต่ขาวกับดำนะ บางทีสิ่งที่เห็นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเสมอไป เราอาจจะต้องมองให้ลึกเข้าไปอีกนิด เพื่อทำความเข้าใจอะไรบางอย่าง และก็ต้องระมัดระวังในสิ่งที่เราเห็นด้วย
ฟังแล้วได้ข้อคิดเยอะเลยค่ะวันนี้
ครับผมสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้นะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวดีๆ แบบนี้ต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ